สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เชิญครับ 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 เชิญนั่งฮะ เชิญนั่งฮะ โอ้ยสายช็อป สายช็อป สายช็อปอยู่ทางนี้ ปกติพี่เพชรเนี่ยผมจะผมจะเห็นพี่เพชรตั้งแต่ตอนเป็น เค พี เอ็น
ครับ
สักครู่นะคะ คือโอนจะอยากให้ประธานมาอยู่แทนเอ่อ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
งั้นเรียนเชิญท่านประธานบนเวทีเลยนะครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับ
เป็นประธานของเทคโนพาร์คนะคะ
คุณโชชูลีครับผมเรียนเชิญครับ
ค่ะ
เอาละครับ นั่งอยู่ด้วยกันตรงนี้นะฮะ ปกติผมรู้จักพี่เพชรเนี่ยตั้งแต่สมัยเป็น เค พี เอ็น จนผมเปิดมาอีกทีหนึ่งเขากลายเป็นไดรี่ตูซี่กัจจังไปซะเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากๆครับนะครับทำให้ได้เจอน้องๆทุกคนในวันนี้ที่เขามากันครับผม
น่ารักมาก ดูนะนี่สายช็อปมากเหมือนกัน
ค่ะ
เธอพูดความจริงต่อสื่อมวลชนเดี๋ยวนี้
อายจัง
งั้นถามคำถามดูหน้าก่อนเลยครับ ปกติแล้วเวลาเราไปเกาหลีเนี่ย ซึ่งช่วงนี้ก็บินไปเกาหลีบ่อยมากนะครับ
ช่วงนี้ก็มีบ้างค่ะ
มีบ้าง ตั้งแต่หนังแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ถ้าเกิดเป็นช่วงนั้นจะแบบไปบ่อยมากบ่อยบ่อยมาก
เนอะ ไปทางนู่นไปช้อปปิ้ง ส่วนใหญ่แล้วใช้อะไรของประเทศเกาหลีแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันโดนใจเรามากๆมีไหมฮะ
ๆคือด้วยความที่เป็นคนผิวพรรณคล้ายคนเกาหลีอะนะคะ
โอ้อ๋อ นี่ตอบอย่างนี้ก็ได้เหรอฮะ
ไม่ได้สิคะ
อ๋อไม่ได้ อ๋อไม่ได้ไม่ได้
คนละโทนกันเลยนะคะเราออกออกไปทางแทนทางดำอะไรอย่างเงี้ย
เอาคนละ ทำไมทำไมถึงชอบทำไมถึงชอบ
คือ คือจริงๆจะชอบสกินแคร์ค่ะ ของเขาก็จะมีเป็นพวกครีม เป็นพวกเครื่องสำอาง หรือว่าจะเป็นอ่าเสื้อผ้าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบชอบใช้ของเกาหลีด้วยค่ะ
อืมอืมอืม ปกติเวลาซื้อ รอจังหวะบินไปเกาหลีแล้วค่อยซื้อ หรือว่าเอ้ยเพื่อนไปแล้วฝากซื้อมาหรือว่าสั่งทางนู่นนี่มีไหมครับปกติ
ด้วยความที่ผู้หญิงอย่างเรานี่จะไม่ได้ชอบช้อปปิ้งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ทั้งสองอย่างเลยค่ะ
อ๋อฝากเพื่อน
บินทั้งสองอย่างด้วย บินไปเองด้วย แล้วก็ฝากด้วยค่ะ ฝากเพื่อนซื้อทุกทางจริงค่ะ ฝากฝากเพื่อนซื้อ ฝากไกด์ซื้อ ฝากไกด์นำเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือช้อปปิ้งออนไลน์
เรื่องราคาก่อนที่จะมีเว็บไซต์นี้
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเรื่องราคาเรารู้สึกว่าเวลาฝากซื้อมันแพงกว่าไหมหรือว่าไปซื้อเองมันถูกกว่าก็ซื้อมาเหมาเหมาเลยเอาแบบไหน
คือถ้าไปซื้อเองอ่ะมันจะถูกกว่าอยู่แล้วค่ะ ถูกกว่าเวลาเราฝากซื้อหรือฝากหิ้วอะไรเงี้ยเขาก็จะ plus ราคาขึ้นไปอีก
ใช่
แต่ประเด็นเวลาเราไปซื้อเองอ่ะมันก็มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้ไปบ่อยๆ แต่เราก็อยากได้ของบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากได้นู่นได้นี่บ่อยๆ
อืม
แต่บางครั้งเวลาเพื่อนไปซื้ออ่ะมันจะมีแบบนึงที่แบบถ้าเกิดฝากเพื่อนไปซื้อ ถ้าเงินไม่มาของก็ไม่ได้ ถ้าเราไม่ให้เงินไปก่อนเขาก็จะแบบโอ๊ยสงสัยเงินหมดแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นประมาณนั้นค่ะ
อืม ใช่ใช่อ่ะงั้นอย่างนี้วันนี้เรามีเว็บไซต์นี้แล้วนะครับ original maker dot com ซึ่งเมื่อกี้ผู้บริหารของเราก็ได้บอกแล้วนะครับว่าสินค้าที่อยู่ในนี้เนี่ยราคาเท่ากับที่เกาหลีเลยไม่ต้องบินไปเองยิ่งถ้าเกิดว่าถ้าซื้อเยอะถ้าซื้อเยอะราคาค่าส่งก็จะถูกลงถ้าซื้อเป็นชิ้นราคาค่าส่งก็จะแพงเมื่อกี้เขาแนะนำไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้สึกไงบ้างกับเว็บไซต์นี้ครับ
อืมรู้สึกว่าได้เวลาเสียตังค์อีกแล้ว <laughs> คือปกติต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าจะทำงานเยอะนะคะอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลามาช้อปปิ้งตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าต่างๆสักเท่าไหร่แต่สิ่งที่ดูดเงินที่สุดก็คือ Instagram ค่ะ <laughs> การช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยมันคือเหมือนแบบว่าเราสามารถที่จะเลือกซื้ออะไรก็ได้อะค่ะ
นั่งกดอยู่นั่นเลยนะกดกดเลื่อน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 กดกดจนเจอ
หนูพูดเลยว่าอย่าให้หนูว่างหนูว่างปุ๊บหนูจะช้อปปิ้งออนไลน์ตลอดเวลาไม่ซื้อขอให้ได้ดูก็สบายใจ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่แต่บางทีเวลาเราซื้อเนี่ยมันจะเป็นร้านหิ้วไงคะมันก็จะแพงขึ้นไปอีกอย่างลิปอันล่าสุดอะลิปสติกอะของสไตล์นันดาบ้าที่มันมีหลายๆสีอะ
เออ แล้วแบบ อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ราคาแค่ สองพันห้าร้อย ฝากพี่ไกหิ้ว สองพันเจ็ดร้อย
แล้ว
มีคนหิ้วขายอินสตาแกรม สามพันสามร้อย
ถามว่าดีใจไหม
ก็ซื้อค่ะ แต่พอเราได้รู้ว่าเรามีแบบตัวแทนที่เขาส่งมาจากเกาหลีจริงๆใช่แล้วเป็นของแท้ด้วยมันก็สร้างความสบายใจให้กับสาวๆสายช้อปปิ้งอย่างพวกเรามากๆเลยเพราะเราก็ได้ราคาเท่าที่เกาหลีด้วยแล้วก็เสียเสียค่าชิปปิ้งนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถจะรวมกับเพื่อนซื้อได้และยังมีการ
ไอเนี้ยของจริง เออ ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
bet ด้วย
ถูกต้อง
bet เพื่อที่จะเอาของฟรีด้วย <laughs> อันนี้เลยล่ะค่ะสำคัญค่ะ
ไอ้เรื่อง bet นี่คือ one day one bet เลยนะครับเข้าไปปั๊บสมมติว่าชอบอันนี้ก็เก็บใส่ตะกร้าทุกวันเข้าไปแชร์แชร์แชร์สองบาทห้าบาทบวกบวกเข้าไปจนสุดท้ายได้ฟรี
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับหนูนาเดี๋ยวพี่จะมาเมาส์กับหนูต่อมาถึงฝ่ายชายของเราบ้างปกติแล้วได้ชอบซื้อของซื้อของอะไรจากเกาหลีบ้างไหมฮะ
ครับก็ชอบครับเป็นคนที่ไม่จริงๆแล้วไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไปก็จะแบบว่ามีการช้อปปิ้งออนไลน์เลือกซื้อทางเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยครับค่อนข้างบ่อย
ส่วนใหญ่แล้วพี่เพชรชอบอะไรของเกาหลีมากที่สุดครับเสื้อผ้าไหมฮะหรือว่าไง
ก็ ถ้าเกิดมากที่สุดคงจะเป็นเสื้อผ้าครับเป็นคนที่ชอบแฟชั่นอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์อย่างเช่นพวกครีมบำรุงทาผิวของเกาหลีเพชรก็ชอบมากเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนค่อนข้างผิวแห้งแล้วของคนเกาหลีเขาจะแบบให้ความชุ่มชื้นได้ดีอะไรเงี้ยจะชอบมาก
ใช้เยอะๆบ่อยๆนี่จะเป็นผิวเกาหลีเหมือนหนูนา
อ๋อโอเคครับจะได้สวยเหมือนหนูนาใช่ไหม
เดี๋ยวเราอย่าเรา
<laughs> ให้สวยดีไหม
เราอย่าอย่าย้ำเรื่องผิวเกาหลีกันตอนนี้เลยนะคะแค่เมื่อกี้หนูถ่ายรูปลงไอจีกับพี่เพชรอะ
ยังไง
จิกสู้ไม่ไหวจริงๆน้องบอกเลยว่าน้องยอม
เพชรแค่ยิ้มเฉยๆครับหนูนาเพชรไม่ได้จิกฮะ
<laughs> น้องยอมจริงๆน้องยอมมากเลย
น้องต้องยอมพี่เพชรณจุดนี้ จุดนี้ต้องยอมกัด อีกนิดนึงอีกนิดนึงแล้วถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยมีเว็บไซต์นี้มาแล้วกับ Original Maker คิดว่ามันมันมันจะทำให้ชีวิตของคนไทยในการช้อปปิ้งสะดวกสบายยังไงบ้างครับพี่เฟร
ครับเอาแค่แบบเอาใกล้ตัวนะครับคงเป็นแบบว่าพี่สาวน้องสาวที่บ้านเขาคง happy มากขึ้นเยอะเลยครับผมเพราะว่ามีเว็บไซต์อันนี้ก็คงจะแบบว่าเลือกซื้อได้เองแล้วก็สะดวกสบายแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยแล้วเหมือนกับว่า
เออเออ ใช่
ถ้าเกิดเรายิ่งเข้าบ่อยๆเรายิ่งได้ได้ bet เยอะใช่ไหมพี่มันคือเหมือนกับจะได้ส่วนลดราคาที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆสะสมอะไรได้เรื่อยๆก็คือดีมากๆครับผม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้วนะครับยังไงก็ตามแต่นะครับอันนี้ผมฝากไว้เลยให้พี่เพชรฝากหน่อยสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้คนที่แบบรักการช้อปปิ้งจากเกาหลีจริงๆของแท้จริงๆ
ครับ ที่จริงแล้วเท่าที่ดูนี่ก็ดูเป็นสาวเกาหลีหลายๆคนนะครับที่มาเนี่ยใช่ไหม
โอ้
ก็คงจะชอบเว็บนี้แน่นอนนะครับยังไงก็เข้าไปส่องแล้วก็เลือกซื้อสินค้าจากประเทศเกาหลีนะครับผมรับรองว่าราคาถูกใจคนไทยสบายกระเป๋าแล้วก็ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม confirm ฮะ
คุณนี่เอาใจแฟนคลับมากเลยนะ
เหรอ
แฟนคลับคุณคนไหนเหมือนเกาหลีคุณชี้ผมดูสักคนหนึ่งสิ
เนี่ยน้องหมวกฟ้าเนี่ยเกาหลีอันยองเลยอันยองสิอันยองเซโอดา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 
คุณไปทำไมเราทำไม หนูนาครับฝากเว็บไซต์เว็บนี้หน่อย
สนิทกันสนิท
Original Maker
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับเว็บไซต์ Original Maker นะคะยังไงก็ฝากสาวๆแล้วกันเนาะหรือจะเป็นคุณหนุ่มๆก็ได้นะคะสามารถที่จะเลือกซื้อได้นะคะแล้วก็ง่ายๆด้วยแล้วก็มีช็อปช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยก็สามารถซื้อสะดวกสะดวกสบายมากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับตอนนี้เราจะให้คุณนำยองโฮนะครับได้ฝากถึงเว็บไซต์นี้สักนิดหนึ่งครับ
어, 처음으로 어, 회원 가입하시는 천 분에게는 오백 밧의 쿠폰을 제공할 예정입니다. 빨리 어, 회원 가입해 주세요.
หนึ่งพัน คนที่มารับสมัครครั้งแรกนะคะ จะมีคูปอง ห้าร้อย บาท ช่วยรีบๆมารับสมัครด้วยนะคะ
โอ้ยสมัครตอนนี้นี่คูปองห้าร้อยบาทเอาสมัครเลยนะครับผมเร็วๆเลยนะฮะสุดท้ายครับเราจะให้ประธานบริษัทกังวอนเทคโนพาร์คนะครับคุณโชชูลีได้ฝากสุดท้ายปิดท้ายให้เราสักนิดหนึ่งครับ
회장 님께서도 한 말씀 부탁드리겠습니다.
예, 오늘 그 두 분 태국의 스타, 한국 스타가 와 있는 줄 알았어요.
เขารู้สึกเหมือนเป็นสตาร์เกาหลีมาอยู่ด้วยกันนะคะ
นี่
혹시 송중기 아시나요? 송중 기?
รู้จักซงจุงกีไหมคะ
สนุก
제가 송중기 스타 옆에 옆에 살고 있어요.
เขาอยู่บ้านอยู่แบบข้างๆของบ้านซงจุงกี
ว้า
필요하면 오리지널 메이커스로 바로 직송해드리겠습니다.
ถ้าต้องการนะคะ เราจะส่งซงจุงกีให้กับเอ่อที่ได้เลยนะคะ
송태희 아세요?
พี่หนูนา
태희 아세요?
รู้จักคิมเทฮีไหมคะ
송혜교, 송혜 교.
ซงเฮโกซงเฮโก
송 혜, 송 혜교 아세요?
เหมือนไหมเหมือนเหรอ
송혜 교?
รู้จักซงเฮโกไหมคะ
รู้จักค่ะ
예. 제가 송혜교하고 지하철 같이 타고 다녀요.
เขาขึ้นเอ่อ subway รถไฟใต้ดินกับซงเฮโกด้วยกัน
อ๋อ
อยากย้ายบ้านไปอยู่ข้างบ้านเขาจังเลยค่ะ
송혜교보다 훨씬 뛰어납니다.
สวยกว่าซองเฮเกียวเลย
ว้าวขอแสดงความดีใจด้วยวันนี้คุณประสบความสำเร็จจริงๆ
ภูมิใจไหมภูมิใจมากจริงงานหน้าถ้ามีงานเกาหลีอีกจ้างอีกได้ไหมคะ
เราให้ท่านประธานฝากปิดท้ายนิดนึงดีกว่าครับ
이제 마지막으로 클로징 멘트.
그 한국, 한국 계속 사랑해주고요. 한국 화장품, 한국 의류 꼭 사랑해주세요.
ช่วยรักประเทศเกาหลีแล้วก็สินค้าเกาหลีเรื่อยๆนะคะ
เด้
특히 강원도 제품들 꼭 기억해 주시고요.
Especially สินค้าของคังวอนโดนะคะ
เด้ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับผม เอาละครับในโอกาสนี้นะครับเราจะย้ำกันอีกสักนิดนึงนะครับว่าตอนนี้เนี่ยใครก็ตามที่ชอบซื้อเอ่อชอบซื้อชอบสั่งนะครับสินค้าคุณภาพดีราคาเหมาะสมแล้วก็ราคาเหมือนกับซื้อที่เกาหลีเลยนะครับคลิกได้ที่ Original Maker ครับเพราะว่าเราส่งตรงสินค้าเกาหลีจากแหล่งผลิตช็อปง่ายเพียงแค่คลิก original maker dot com ครับ
어, 좋은 품질의 백 퍼센트 한국 제품을 살 수 있는 오리지널 메이커스 닷컴은 한국에서 쇼, 한국의 쇼핑 즐기시는 태국 분들께 정말 좋은 기회라고 생각됩니다. 그리고 오리지널 메이커스 닷컴은 페이스북과 인스타그램을 통해서 만나보실 수 있으십니다.
ในโอกาสนี้นะครับผู้บริหารมีของเล็กๆน้อยๆมอบให้กับทั้งหนูนาและก็พี่เพชรในวันนี้ด้วยครับอาเชิญครับ
저희가 누나 씨께서 팬 씨에게 준비하신 작은 선물을 드리겠습니다.
เด้เราจะมอบของที่ระลึกนะครับให้กับทั้งพี่เพชรและก็พี่หนูนาเลยนะฮะเรียนเชิญคุณนำยองโฮครับ
남영호 대표님께서 선물을 증정해 주시겠습니다.
แล้วก็เรียนเชิญคุณโชชูลีมอบอีกชิ้นหนึงให้กับพี่เพชรนะครับ
이 초수 원장 님께서 이번에는 남자 분께 선물을 증정해 주시겠습 니다.
เรียนเชิญคุณโชชูลีครับ มอบอีกชิ้นนี้ให้กับพี่เพชรนะครับพี่หนูนาอยู่นี่นะครับสุกโกยจุงกีว่ะจุงกีว่ะเออเอาละครับขออนุญาตถ่ายภาพพร้อมกันสักนิดนึงนะครับ
네, 이번에는 다 같이 사진 찍으시겠습니다.
นี่
네.
เอาละครับถ่ายภาพด้วยกันนะฮะขอช็อตนี้ก่อนนะครับมีของที่ระลึกอยู่ในมือด้วยนะครับ
네, 선물과 함께 사진을 일단 찍으시겠습니다.
ครับแล้วก็ช็อตที่สองขอเก็บของที่ระลึกสักนิดหนึ่งนะฮะขอเก็บของหน่อยเก็บของหน่อย
그 다음 사진은 이제 선물 없이 이렇게 찍으시겠습니다.
ขออีกภาพหนึ่งนะครับเชิญครับ ลำดับต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญคุณวันเทยูนครับขึ้นมาบนเวทีนะครับ
그 다음 원태윤 팀장님, 유영아 팀장님 무대 위로 모시겠습니다. 그리고
แล้วก็รวมไปถึงคุณ
리
ลีจูนยองนะครับคุณลีจูนยองครับเรียนเชิญครับ อย่าลืมนะฮะเข้าไปช้อปปิ้งกันได้นะครับ original makers dot com ครับ โอ้ยหนูนาประสบความสำเร็จวันนี้พี่ดีใจแทนหนูจริงๆ สวยงามตามท้องเรื่องเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับคุณคีซุนคิม ซี อี โอ จาก Off Daram
네, 그 다음
and Bio ครับเรียนเชิญครับ
네, 김기섭 대표님 무대 위로 올라와 주세요.
คุณสังควองวอน ซี อี โอ จาก Off Touch ครับ
네, 김,
Off Touch Me
어, 원성원 대표님.
เรียนเชิญคุณจีบึงคิมครับ ซี อี โอ จาก Off บี เค เอส ยูครับ
그 다음에 김기범 대표님.
และท่านสุดท้ายครับคุณดองวุกคิม ซี อี โอ จาก Off ดองแจแอนด์ดาโทครับ
그리고 마지막으로 김동욱 대표님 무대 위로 모시겠습니다.
เด่น ขออนุญาตนิดนึงนะฮะ เรียกเพชรไม่ได้แล้วเรียกจุงกีเท่านั้น ห้ามเรียกเพชร <laughs> ตายแล้ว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 อย่าเพิ่งไปไหนนะฮะวันนี้หนูนาหนึ่งธิดาและก็พี่เพชรของน้องๆนะครับจะมีมินิคอนเสิร์ตเบาๆให้ได้ฟังเพลงกันด้วยนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ โอเคไหมฮะโอเคนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งหมดบนเวทีอีกสักครั้งหนึ่งนะครับคำสิมิดา
부 탁드리겠 습니다.
นี่ รับเลยรับเลยรับเลยอุ้ยอยากได้บ้างอ่ะ เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
네, 자리해 주세요.
เอาละครับ ถึงเวลามา entertainment กันแล้ว
네, 이제 즐기실 시간 되셨습니다.
แต่ก่อนจะ entertainment นะครับต้องขอฝาก Original Make